สอนอ่านกราฟ SMC ขั้นสูง EP ที่ หนึ่ง
ก่อนจะไปรับชมคลิปวันนี้ผมมีอะไรดีๆมาฝากนะ ใครที่อยากมีเพื่อนพูดคุยเกี่ยวกับการเทรดให้กดลิงก์ Discord หน้าโปรไฟล์ได้เลย มีเพื่อนให้ปรึกษาพูดคุยกันเยอะแยะมากมายเลย ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมคลิปกันเลย
เราจะมาอธิบายกันเรื่อง multiple time frame analysis นะครับ หรือการวิเคราะห์หลาย time frame นั่นเอง ตรงหน้านี้นะครับ ผมกำหนดให้เส้นสีขาวเนี่ยจะเป็นเส้นของ higher time frame หรือเรียกว่า time frame ใหญ่ก็ได้ เส้นสีแดงเป็น lower time frame ก็คือเป็น time frame ที่เล็กกว่านั่นเอง การที่เราเข้าใน time frame ที่เล็กลงเนี่ย มันก็จะได้จุดเข้าที่เป็นการ confirm stop loss สั้นลง และก็จะสามารถรีด RR ได้มากขึ้น เส้นสีขาวตรงนี้นะครับ ราคามันทำ higher high หนึ่งขาของ time frame ใหญ่ เส้นสีแดงตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นเทรนถูกไหมครับ แล้วขา pullback ของ higher time frame หนึ่งขา เราก็จะเห็น lower time frame เนี่ยวิ่งเป็นเทรนเหมือนกัน แต่ว่าตรงนี้ก็จะเป็น bearish นั่นเอง ทีนี้เมื่อมันเป็นขาของ break of structure ของ time frame ใหญ่เนี่ย time frame เล็กเส้นสีแดงเนี่ยเราก็จะเห็นเป็น bullish เหมือนกันนะครับ เอาง่ายๆนะครับหนึ่งขาใน time frame ใหญ่เราจะเห็นเป็นเทรนใน time frame เล็ก และนี่ก็คือ time frame alignment นะครับ คือการที่ time frame สอง ที เอฟ เหลือมากกว่าไปในทิศทางเดียวกัน อย่างเช่นตรงนี้นะครับใน higher time frame ของเรา ลักษณะเทรนเป็น bullish เพราะฉะนั้นการที่ lower time frame ของเรา ในวงรีสีน้ำเงินนะครับไปทางเดียวกัน แบบนี้เนี่ยจะเรียกว่า time frame alignment นะครับ EP แรกประมาณนี้ติดตามชม EP ที่ สอง ได้เลยครับ ตอนนี้ทางเรามีกลุ่มอัปเดตข่าวสาร และแนวทางการเทรด หากสนใจคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ